งาม น้องงาม งามลูก อืมใกล้ถึงบ้านแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้หนูเก่งมากเลย ไหนยิ้มสิคะ ยิ้มหวานหวานงามคะ โอ้ง่วง หนูเป็นแมวที่นอนเยอะมากเลย น่าน นอนเยอะจริงๆ น้องงาม งามลูก โอ้กินก็เก่ง งามคะ อืม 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 จ๊ะเอ๋ เป็นไงลูกอืมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เก่งจังเลย ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะลูกนะ ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เก่งมาก ๆ เลย หิวยังคะ หนูหิวหรือยัง งาม จ๊ะ สู้ๆ